สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ AMB Thailand ไฮโยไฮโยเหมือนเดิมครับผม <laughs> ก็มาเล่นเกมโลมาม่านะครับผมนะเหมือนเดิมครับผมตื่นขึ้นมาแหกขี้หูขี้ตาก็เอาเลยเหมือนเดิมนะครับผมนะไปครับผม bet 30เหมือนเดิมนะครับ เล่นจนเซียนนะครับคิดดูแล้วกันนะครับ <laughs> คิดดูเอาแต่ว่าตื่นนอนขึ้นมาไม่ล้างหน้าไม่เปรียงฟันนะครับปั่นก่อนเลยครับผมอันดับแรกนะครับ <laughs> โอ้ยขออภัยครับผม มันต้องได้ซีดิครับไปเรื่อยๆครับผม ถ้าแตกมันก็แตกครับผมถ้ามันจะ ดูดมันก็ดูดเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะครับสำหรับการเล่นสล็อตนะครับเชื่อผม ก็แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะครับ <laughs> ก็เหมือนเชื่อเรื่องสูตรอะครับนะก็รู้ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงแต่ก็เชื่อนะครับก็เป็นประมาณนั้นแหละครับผมนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะครับแล้วแต่ดวงนะครับดวงใครดวงมันนะครับ บางคนก็ทุนน้อยแตกอื้อซ่าก็มีนะครับนะก็บางคนก็ทุนหนานะครับโดนกินย่อยยับก็มีนะครับผมนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีนะครับ มันมีทุกอย่างนะครับทุกสไตล์นะครับ ทั้งอารมณ์แรงลมอุณหภูมิความชื้นก็มีนะครับผมนะ <laughs> อันนี้มัวแล้ว <laughs> โอ้ยอีหยังวะ ติ้วติ้วติ้วเอาเต็มเครื่องครับผมตามด้วยหอยงามๆอีกหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้เอาสวยงามเต็มเครื่องครับผม ก็สำหรับใครที่มาดูใหม่นะครับผมก็มีช่องที่ทำเกี่ยวกับเกมอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำแต่โลมาม่านะครับ ก็ช่อง V1 V2 ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าช่องผมอยู่ไหนนะครับก็กดเข้าไปบ้านหลัง YouTube นะครับกดคำว่าช่องนะครับ มันจะมีขึ้นบอกเนาะถ้าหาไม่เห็นอีกนะครับก็พิมพ์ไปใน YouTube ได้เลยนะครับว่า456 Channel นะครับผมนะโป้งเดียวรู้เรื่องครับผมเต็มเชื่องครับผมบังนี่เกือบเบิดแผงนะครับผมนะ <laughs> บิ๊กวินหนึ่งทีเนาะครับเนาะสวยงามครับผม ก็พิมพ์ไปใน YouTube 456 Channel นะครับผมนะหรือว่าผมคลิกตัวหนังสือสีฟ้าๆที่ผม เอาขึ้นไว้ก็ได้นะครับขึ้นเต็มเลยแหละครับผมนะ ก็มีทั้งค่าย PG นะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมทำไว้เนาะ ไม่ใช่เล่นแต่โลมาม่านะครับสำหรับใครที่มาดูใหม่เนาะ ก็เฮ็ดไว้หลายเกมอยู่นะครับพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดอยู่เกมเดียวนะครับ ก็คนที่เขาดูผมมาตั้งแต่แรกนะครับก็รู้ดีนะครับว่าผมสายหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับผม <laughs> ไปมั่วตัวไปเบิดนะครับผมนะค่ายพีพวกพีพีอย่างจังซี่ก็มีนะครับ เกมสวีทโบดเกลือก็ยังมีนะครับผม <laughs> สวีทโบดเกลือวะเนี่ยเรียกซะเสียหายหมดเลยนะครับ เอาแล้วไงเอ้ยเต็มเคียงครับผมโมเมนต์อย่างดอกหาดอกเต็มเคียง <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ไปใส่นะครับผมนะเล่นมาตั้งนานยังอยู่ที่เดิมนะครับ เอา บ่ไปใส่นะครับขนาดขึ้นเบสสูงสุดแล้วก็ยังอยู่บ้องนี่แหละครับ <laughs> 700 800คือเก่าเลยครับ แล้วก็โอ้ยดอกนี้ก็เต็มเชือกครับผมสวยงามโอ้ยข่อยมักหลายได้ช็อตจังสิ big win อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็ดูดข่อยคืนนะครับเสื้อข่อยนี่เอา2,300นะครับไปต่อครับผมลดเบียดลงมาแล้วก็เราก็จะยัดขึ้นไปอีกนะครับ โอเคเนาะ ก็เป็นการลดลงมาดูเชิงนะครับแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับมันเป็นทิกจักรทิกเอียงนักหนีนักหนาหรอกครับผม <laughs> เอียงก็เป็นสูตรไปเบิดเว้ย เอาไปกันตัวครับผม <laughs> เนี่ยเห็นบ่นี่เริ่มดูดข่อยคืนอีกแล้วนะครับนั่นไงเริ่มแล้วครับผม ก็ big win 2ทีก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ผมก็บอกเลยนะครับถ้าเข้าช็อตใหญ่ก็เลิกเลยนะ <laughs> ยิ่งนะ ไม่ไหวก็เบาได้ก็เบานะครับ ไปครับผมแล้วก็ขึ้นไปต่อครับแล้วก็ดูดผมต่อครับจังหวะนี้ อีหยังวะ นั่นไงดูดผมอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ ก็กลับมาที่เดิมเอาดอกนี้ก็เต็มเชือกครับผมเกือบหมดแผงครับผม <laughs> เกือบหมดหน้ากระดานเป็นยังไงครับผม 2,400 แล้วมั้งเนี่ย 2,400 ครับผม โอเคไปกันต่อครับผม เมื่อกี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันดูดผมลงไปจนเหลือ 1,100 นะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกครับผมนี่แหละเดี๋ยวผมหาจังหวะเลือกก่อนนะครับจังหวะนี้ มันเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้คือไปครับผม จอมโวยวายเนาะครับเนาะ จังหวะนี้ว่ายังไงเงียบกิ๊บ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวคอยต้องหาจังหวะเลือกเรื่องสิบไรได้หน่อยครับผมนะดูดกลับไปกลับมาอยู่นะครับ แตกแล้วก็ดูดกลับคืนนะครับแตกแล้วก็ดูดกลับคืนนะครับนี่แหละคือระบบของมันนะครับ ก็ เล่นนะครับก็หาช็อตเลือกให้ได้นะครับ <laughs> ถ้าหาช็อตเลือกไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือแตกแล้วก็ดูดคืนแตกแล้วก็ดูดคืนเล่นไปเล่นมาเสียเบิดดากแท้แน่นอนนะครับ <laughs> เชื่อผมนะ นี่มันก็เป็นแต่อย่างนี้นี่เองนะครับ มันเป็นแต่แบบนี้นี่เองเนาะครับเนาะ นี่มันก็ดูดข่อยคืนอีกแล้วนะครับจาก 2,400 นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 1,400 แล้วนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ย แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับนะ แล้วก็กลับมาที่เดิมเนาะครับเนาะ 1,190 ที่เดิมเป๊ะครับผม <laughs> 2-3 รอบวนไปวนมานะครับเดี๋ยวคอยหาจังหวะเลิกก่อนนะครับจังหวะนี้ สงสัยจะไม่มีจังหวะเลิกมีแต่จังหวะหมดตูดแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> ดูจากแรงลมอุณหภูมิความชื้นแล้วนะครับไปครับผมเปิดเทอร์โบเต็มเชียงครับผม <laughs> ก็นานๆที่จะเห็นผมเปิดเทอร์โบนะครับเพราะมันแบบ รอบมันไปไวมากนะครับถ้าจังหวะเราหัวร้อนแป๊บเดียวหายหมดเลยนะครับผมนะ จริงๆนะคือแบบว่า ถ้า ช็อตเราหัวร้อนอย่างเงี้ยครับผมนะกดแป๊บเดียวหมดนะครับผมเชื่อผม <laughs> กดธรรมดากดหยุดเองดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ 1,200 เหมือนเดิมนะครับเล่นตั้งนานไม่ไปไหนเลยนะครับ ได้อยู่ครับผมตามด้วยหอยสวยๆดอกนี้ก็เต็มเครื่องครับผม สวยงาม มาแล้วครับ 1,500 เราอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่กันจั่วเลยนะครับจังหวะนี้ไปครับผม มันก็หมุนโดนนะวะได้อยู่ครับผมดอกนี้ โอ้ยบ่ไปหน้ามาหลังเลยครับผมนะเต็มเชียงครับผม เต็มเชียงครับผม <laughs> โอ้ยไปครับผมเดี๋ยวขอปาเสร็จแล้วนะครับ เบอร์นี้ปาเสียดบุเด้เดี๋ยวเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อนะ โอเคพอเศร้าเศร้าเลิกเลิกเศร้าเศร้าครับผม เลิกตอนได้ดีกว่าเลิกตอนเบิดเหลือศูนย์นะครับแล้วก็ มา1,000นะครับก็ได้มา1,000นะครับ <laughs> เล่นตั้งนานได้1,000ก็เอาครับผมดีกว่าเสียเบิดดากนะครับผมนะไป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 หาเล่นแนวใหม่กันดีกว่านะครับผม